สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาสวัสดี เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ครับผมก็มาตกปลา หาดินหมายธรรมชาติครับหมายก็เป็นหมายที่ทำงานนะครับ หมาย นี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับ ประมาณรวมๆ เกือบสองเดือนได้นะครับ ที่ผมไม่ได้มาเลย ทั้งทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ไม่ได้มาเลย มีแต่มาดู พี่ๆที่ในทำงานที่ทำงานเขาตกกันครับ ตอนนี้แกก็มาละ ป้า แกก็มาละ ผมก็ลงเบ็ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าคันนะครับ ก็ได้ปลาขาวมาแต้มหนึ่งก็สะกิดไปสองทีนะครับ ก็ได้ดึงไปแล้ว นะครับ แต่ว่า ไม่ติดนะครับปลาเป็นปลาเล็ก ปลาขาวปลาอะไร ก็พอได้ดึงอยู่ครับปลาขาวปลาอะไร แต่ว่าปลาใหญ่ก็คง ลำบากนิดนึงครับ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ หรือว่าเดือนหนึ่ง <laughs> มาทีนะครับ เพราะว่าปลามันมีไม่เยอะครับปลาโดชะโด ส่วนมากจะเป็นชะโดครับชะโดเยอะมาก แล้วก็ปลาเล็กครับ ก่อนที่เราไปตกปลานะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆนาๆขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้เราไปลุ้นกันครับว่าจะได้ ปลาไปกี่แต้มนะครับ จะได้ ไซส์ใหญ่ๆมาหรือเปล่าในวันนี้ครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไกลครับ เนื่องจากวันอาทิตย์นะครับ พักผ่อนอยู่แถวๆนี้ครับ ภรรยาให้อยู่บ้านใกล้ๆนะครับ ไม่ให้ไปไหนไกลก็เลย <laughs> อยู่ตรงนี้แหละครับเอา ไปลุยกันนะครับ จะมานกันไหม ปลาตะเพียนครับ ใสงามๆ เพิ่งตีเพชรลงไปสุดยอดครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นั่น นี่ครับนั่นนะ <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องเป็นเจ้านี่ครับ ใส่เป้งๆเลย <laughs> อันยิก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 นี่ นี่ครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ตัวนี้ตัวเมียครับ ตัวเมีย กล้ามไม่แดง ยอดครับสปิว ครับนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง แล้วนะครับผมก็ได้ลงเหยื่ออีกหนึ่งชุดนะครับชุดที่สามนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้แต้มเพิ่มไหมเมื่อเช้านี้ก็ได้ปลาตะเพียนไปตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขาวไปตัวหนึ่งนะครับ ก็มีสปิวผิดคิวมา ตอนจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็น กุ้งนะครับเป็นกุ้งเคฟิตนะครับ กุ้งเคฟิต เป็นตัวเมียนะครับไม่ใช่ตัวผู้ถ้าตัวผู้มันจะกล้ามมันจะมีสีแดงนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ มาแล้วครับนะ ยกเลย นี่ครับ ปลาตะเพียนสปิว มัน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  ใส่งามๆ ลุ้นกันต่อครับ ไม่ดูครับนะ อีกหนึ่งแต้มครับ ใส่งามๆ ดึงเบ็ดลงน้ำเลย ได้ ลุ้นกันต่อ กำลังจะกลับครับนะนะ นี่ครับ ปลาขาวสร้อย ครับนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับ ผมก็ เก็บของเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ๆนาๆได้ดูผลงาน ของเราในวันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้า ถึงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็เก็บของเก็บอะไรแล้วนะครับ ผลงานตัวแรกนะครับก็จะเป็น ครับ นี่ครับ เคฟิต ไซส์เป่งๆเลยครับ ตัวแรกผิดคิวมา <laughs> ผิดคิวมาตัวใหญ่มากครับ ไอ้พวกนี้มันกินไข่ปลานะครับพวกกุ้งเคฟิตเนี่ย นะครับใครพี่ๆนาๆท่านไหนที่เลี้ยงแล้ว เลี้ยงไม่ไหวนะครับก็อย่าเอาไปปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มันกินไข่ปลาหมดนะครับ กินทุกอย่างเลยพวกเนี้ย ไอ้เคฟิตเนี่ยตัวดีเลยครับ ก็นี่ครับผลงานปลาตะเพียน ไซส์สวยๆนะครับ สามแต้ม แล้วก็ปลาขาวสร้อยอีกสองแต้มนะครับวันนี้ ก็ถือว่าพอได้ทอดครับ ปลา อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะสภาพอากาศอากาศดีครับวันนี้แต่ปลาไม่กินเหยื่อ เหยื่ออาจจะ ไม่ดีก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปทำเหยื่อใหม่ นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆนาๆขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ